ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ อ่าเมื่อนี้ก็เดินทางมาหาปู่มั่นภูลังกาครับ เอฟ ซี ครับเดินทางมาเพราะว่าสิมาติดตามหวยสูตรกับเพิ่นนะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิได้หวยสูตรตัวใดเป็น อ่า สูตรของเพิ่นงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆนะครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดสูตรไว้แต่ว่าทางทีมงานบ่ได้มาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ เข้าทั้งล่างทั้งบนหกศูนย์แต่ว่าเข้าศูนย์หกตัวล่างครับ ส่วนตัวบนเข้าเต็มๆหนึ่งสองครับ เอฟ ซี ครับ ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปพ่อไสวมาทุกท่านทุกคนครับ อ่า ก็เข้ามาแล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ ก็ ให้ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีหยังจักอย่างเนาะครับเนาะ เอฟ ซี อ่า ก็ ขอขอความอนุเคราะห์จาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ อ่า ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้กับพ่อไสวพารวยให้ได้เดินทางไปหา อ่า เลขเด็ดดีๆนะครับเนาะตัวดีๆมาฝากตอน บ่ได้ขาดนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาบัดนี้ก็ เบิ่งรอบๆบริเวณวัดของปู่แล้วเรียบร้อยก็สิพาเข้าไปหาปู่นะครับเนาะไปสอบถามไปเว้าไปจากับเพิ่น หวยสูตรของเพิ่นเข้าตรงๆเข้ามาตลอดครับ เอฟ ซี ครับบ่เคยพลาดแต่ว่าทีมงานแห่ง บ่ใครได้มาซื่อๆนะครับเนาะ ตั้งใจสิมาก็บ่ได้มา จักว่าเหตุอีหยังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเอาบัดนี้ก็สิพา เอฟ ซี ย่างไปเบิ่งนะครับได้เห็นตัวเลขอยู่ต้นไม้ต้นนี้ครับ เอฟ ซี ครับ เห็นเป็น หกหนึ่งหรือหกศูนย์ล่ะครับ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะ ก่อนที่เขาไปหาปู่มั่นภูลังกาครับกับพา เอฟ ซี ย่างมาเบิ่งก่อนนะครับเนาะพอเหลือบมาเห็นพอดีครับ เอฟ ซี ครับ เอา เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี อ่าบ่หกศูนย์กับหกหนึ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ต้นไม้นะครับเด้อ ก่อนที่เขาไปหาปู่นะครับเนาะเขากลับมาเบิ่งกับต้นไม้แล้วเขาค่อยเข้าไปหาปู่ไปฟังอ่าปู่สิเว้าเรื่องสูตรให้ฟังว่าสูตรนี้มาจากไสนะครับไป เอฟ ซี ครับ ไป แต่เส้นของพ่อไสวแล้วนะครับเราต่อไปเห็นอยู่กับต้นไม้แล้วแต่บ่เอาบ่ได้ครับเพราะ สิคิด อ่าเสียดายที่หลังรถครับ เอฟ ซี ครับ คิดเสียดายที่หลังรถเพราะว่าเป็นเส้นของพ่อไสวเห็นอยู่ ไสนะครับเนาะกาสิอ่า เป็นตัวเลขขึ้นมาหรอกครับเอ้าอันนี้คือจังงามแท้ครับ เอฟ ซี ครับเอ้า เห็นหกศูนย์เก้าหกศูนย์นั่นนะครับเนาะ เอฟ ซี อ่าตัวนี้ก็คือเก้าครับ เอฟ ซี ตัวหนึ่งนี่คือเก้าครับแต่ว่ามันบ่ได้อยู่นำกันนะครับตัวหก หก หนึ่ง หก ศูนย์นี่มันจะอยู่นำกันครับ อีกตัวนี้มันจะอยู่ต่างหากของมันครับ เอฟ ซี ครับไป อ่าเว้าหลายมันยาวมันยืดเปิดปูไม้ความเบาแห่งหลายนะครับเนาะไปหาปู่มั่นภูลังกาครับ เอฟ ซี ครับ ไปชมอ่า ไปฟังเพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิเว้าอีหยังสู่ฟังเนาะครับเนาะไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ เอฟ ซี ครับ โอ้มาทีหลังการนมัสการปู่
งัดสูตร
เออเออเออสาธุ
อืม
งัดสูตรแม่นสูตรเด็ดมากค่ะพี่น้องมื้อนี้
ครับเพิ่ง เอ่อมาฮอดกันเลยบ่ทันได้รู้อันใดเป็นอันใด
ถ่ายเลยตัวเลขได้มาถึงได้ตัวเลขเลย
เออ เออมาฮอดก็เอาตัวเลขเลย
อืม
เอฟ ซี เขาสิเชื่อบ่ล่ะ
หันหน้าเบิ่งแล้วสูตรเก่าด้วย
โอ้อันนี้สูตรเก่าบ่ปู่
อ่าปู่มีสถิติย้อน
เออ
อืม
หลังให้เบิ่ง
อ่าสูตรเก่าก็เข้าตัวซั่นปู่
เขาเรื่องล่างเรื่องบน
ถ้าพ่อไหวไม่มาไง
ข้างล่างข้างบนน่ะเออโอ้
เออ
อืม
อันนี้ก็สูตรเก่าเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ
บ่มาเอาเนาะ
เอฟซี
ครับปู่ยังถามอยู่
ครับ เอ๊ะ
ไม่มีใครมาสักคน
เออ ไปใช้มาซะนะ
ผมก็ยังว่า
มาบ่ทันมื้อ
ผมก็
เออ
สุดท้ายเนาะ
ไปกับพ่อนั่นแหละ
เด้เอาคือว่าสิมาอยู่ซั่น
ไปก็บ่
โอ
<laughs> พ่อ้ว่าไปไหม
เออ
ผมก็ไปกับพ่อดิพ่อ
แน่ มาลงนี่อีกแล้ว
เอาจังซี่ เอฟ ซี ก็โทรหาปู่โลดมื้อเลขออก
อืม อืม
พ่อเอา
โค้งสุดท้ายแล้วเมื่อนี้
ค่ะเพื่อปู่ได้ทุ่มเติม
เอาเบอร์โทรเอาออกก่อน
อันนี้อันเก่าอันนี้อันใหม่ค่ะ
เอาใช่ล่ะ โอ้
เบอร์โทรปู่โทรหาปู่โลด
โอ้อันนี้หลักฐานให้เอฟซี ยืนยันซื่อๆยืนยันให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าของปู่เพิ่นเข้าอยู่หวยสูตรปู่เนาะ
แต่เราไม่มาเอง
อืมแต่เฮาบ่มาเองครับ
ค่ะ
เอฟ ซี โทษผู้ใดล่ะโทษผู้บ่มานี่แล้วครับ
ครับผมยอมรับครับ
อืมยอมรับบ่
คือว่าเพิ่นมีหลายสูตร
อืม
สูตรนี้สิแม่นที่สุดเพิ่นเลยเอาเปลี่ยนสูตรใหม่เด้อค่ะงวดนี้
อืม โอ้ยหายใจบ่ออก
จักหน่อยพ่อให้เปิดหน้ากากแล้วค่ะพ่อไหว
โอ้ยเปิดหน้ากาก เปิดก็บ่เปิดเด้อ
อ่าเอาให้พ่อไหวเพิ่นเข้าเนาะค่ะ
บ่เป็นหยังดอก
ครับผมเอาได้เวลาลงละ
พี่น้องไปเฮา
อืมไปไปลงซะ
มาโดนแล้วให้พ่อไหว
อืม
กวนหน้าดังเข้าไป
เข้า
อืม
เล่นสนุกสนาน ครับก็ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะเบอร์โทรก็ศูนย์หกสองนะครับ แปดสี่หกห้าแปดสองหนึ่งนะครับเบอร์โทรปู่
ครับโทรหาปู่ได้เด้อครับ เอฟ ซี ครับ
ครับผม
มากวันนี้ได้ให้ให้ฮอดสามตัว
ให้สามตัว
ให้ฮอดสามตัวมีฮอดสามตัว เอฟ ซี เอาสูตรสามตัวก็มีบ่ปู่
เออ
โอ้สูตรสามตัวโต๊ดครับ เอฟ สามตัวบนโอ้ติ
ตรง เหมือนโต๊ดไหน
เอาตัวบนตัวโต๊ดนั่นละอันเดียวกันสามตัวตรงสามตัวโต๊ดนะครับเนาะอืม
ตรงซะ ครับ
ผู้ใดซื้อแล้วบ่ตรวจบ่ได้ต้องตรวจนำ
ครับผมพี่น้องครับ
อันปู่อันสูตรสามสามตัวนี้มาจากไสปู่เป็นจังได
ไปกันไม่ออก ซีเรียสดี
สูตรที่แน่นละ
ครับ
อืม
อืม
ที่มีที่มาของมันอยู่นะ
มันมีที่มาของมันอยู่
อืม
แต่ว่าอยากให้ปู่เว้าสู่ฟังจักหน่อยว่าที่มา
มันก็ที่มาของมันมันก็เข้ามาทุกงวดนะ
ของครับ โอ้สูตรสามตัวนี่เขามาทุกงวด
อืม
อืม
นี่เด็กวิ่งสูตรเด็กวิ่งนี่ว่า
สูตรเลขวิ่งเอามีอีก
อืม
เอฟ ซี ครับมีสูตรเลขวิ่งให้ เอฟ ซี อีกนะครับเด้อ
สูตรเด็กวิ่ง
อันนี้เออ
อันนี้งวดนี้มันจะเข้ามันวิ่งหา
ครับ
หากับสามงวดว่ามันวิ่งศูนย์กับสองไง
อืม โอ้เข้าเลย
เข้าเนี่ย
อืมบาดนี้วิ่งหากับสาม
วิ่งหากับสาม
ไอ้แปดเก้าศูนย์นี่เป็นหยังปู
แปดเก้าศูนย์อยู่ไส
นั่นดินี่ดิ เรียงมานี่ครับสามสี่ห้านี่
โอ้นี่ นี่ที่มาของมัน
ครับ
ที่มาตัวประกอบตัวนี้
โอ้
แปดเนี่ยคือตรงกับสามเก้าตรงกับสี่ศูนย์ตรงกับห้า
อืม อ๋อ อืมครับผม
ก็เลยเอาตัวนี้เอาตัวนี้มา
พอไหวพอไหว
เออ
ประกอบตัวนี้
ที่ไอ้บูบูชาอะไรนะจักรจันทร์
เออเออ อืม
เนี่ย
บูชาจักรจันทร์
ที่ที่ประกอบ
ครับ
ประกอบตัวตัวนี้นะ
อืม
แต่ว่ากันเขาเขา
อืม
เขาอัน บวกลงไปนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์
ครับ
เขาตัดเจ็ดออก
อืม
เอาแต่ละสามตัวนี้
อืมแปดเก้าศูนย์
บาดนี้ตัวนี้สิเอามาใส่ตัวนี้บ่ได้บัดนี้
ครับ
เขาก็เอาตัวตัวประกอบกับนั้นมา
อืม
มาใส่มันก็เป็นสามสี่ห้านี่
โอ้สามสี่ห้าตองสาม
อืม
อืม ได้สามสี่เอาเอาลงสี่
อืมเอาว่าเขามาประกอบของว่าตัวนี้
ครับโอ้อันนี้คือสูตร
คือประกอบใส่สามตัวนี้
ครับ อันนี้สูตรเต็มบ่ปู
คือว่า ตัวนี้มันสูตรหนึ่งตัวนี้สูตรหนึ่ง
โอ้มีสามสูตร
เออบาดนี้ก็เฮาว่าสูตรใดมันตรงกัน
ครับ
สามแม่นบ่
ครับ
หกแม่นบ่
ครับ
เก้านี่สามหกเก้า
อืม อืม เอาตัวตรงกันลงมาใส่
เอาตัวมัน เออเอาตัวเอาตัวมันตรงกัน
ครับผม อืม
อันนี้ก็สูตรที่สี่เขาก็เอาตัวนี้
ครับ อืม สูตรที่สี่คือตัวนี้อืม
อืมประกอบกัน
ประกอบกันเข้าไป เนาะ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ยับมันจักหน่อยนะครับเนาะ ตา เอฟ ซี โอตาพอไว้บ่ดีครับเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่
ซี อืม
เห็นบ่
อืม
นี่
โอ้ ครับผม
มันไม่ง่ายเบิดเลย
มันอยู่ในหันหมดเลย
เออ
อืม
<laughs>
เอา เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อให้มักตัวใดก็คัดเอาครับ
คัดเอา
เอฟ ซี ครับ
คัดเอา
ครับ คัดเอา เอาอยู่ความมักความชอบนะครับเนาะ เอฟ ซี
อืม สูตรบ่แม่นสูตรขี้ลายสูตรเด็ด
ครับ สูตรเด็ดเลย
อืมสูตรเด็ดสูตรตรงๆเลย
อืม ครับ อันนี้คือสูตรเด็ดของปูด้วยครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
ครับเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย นี่ก็เป็นหวยสูตรของปูเนาะครับเนาะ เอฟ ซี มักตัวใดค่อยเอาไปนะครับเด้อปูก็อ่าเน้นไว้ให้เนาะครับเนาะก็มีตัวเน้นไว้ให้คือมีอ่าสี่สามห้าสามแล้วก็สามหกนะครับ เอฟ ซี ครับอ่าซึ่งเป็นเลขอ่าตัดออกมาแล้วนะครับเนาะก็มีอยู่บ่กี่หางนะครับแต่ว่ามันอ่าคือเลขหลายตัวซื่อครับแต่ว่าหน่อยๆนึงนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่าก็มักค่อยเอานะครับเด้อคันบ่มักก็ผ่านไปนะครับนะชอบก็ตามอ่าบ่มักกะผ่านเพิ่นว่านะครับเนาะ เอฟ ซี ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยครับ ก็ให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ยุติเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสว วันที่หนึ่งนี่เฮไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ เฮตึมๆไปพร้อมกันนะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีงามครับ